สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่หัดขับเลยนะครับห้าข้อนะครับสำหรับห้าข้อนี้ที่มือใหม่นะครับผิดพลาดนะครับผิดพลาดเป็นประจำเลยนะครับแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินและก็ชีวิตด้วยนะครับอ่าห้าข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะไปดูกันครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับว่าห้าข้อมีอะไรบ้าง ไปครับ ครับผมนะครับสำหรับห้าข้อผิดพลาดนะครับ สำหรับมือใหม่ที่มักทำประจำนะครับที่เผลอทำนะ อาจจะทำโดยไม่ตั้งใจอาจจะทำโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับแต่ว่าก็เป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆร่วมทางเลยนะครับ ข้อแรกนะครับนั่นก็คือว่าเพื่อนๆมือใหม่นะครับขับรถ ที่ความเร็วช้าเกินไปนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเวลาเราออกถนนใหญ่ ออกถนนที่มีรถเยอะๆนะครับเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ ถ้าเราขับรถช้าเกินไปเนี่ยมันก็จะไปกีดขวางการจราจรของเพื่อนๆที่เขาขับเป็นแล้วนะครับ ข้อแก้นะครับวิธีการแก้ไขนะครับวิธีการแก้ไขก็คือให้เพื่อนๆนะครับ ลองขับแถวหมู่บ้านให้ชินก่อนนะครับขับแถวหมู่บ้านให้ชินแล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วมากขึ้นนะครับ เมื่อเพิ่มความเร็วมากขึ้นปุ๊บ เมื่อออกมาถนนแถวหมู่บ้านนะครับแถวละแวกหมู่บ้านก็ลองเพิ่มขับความเร็วตามความเร็วเพื่อนๆที่เขาเพื่อนเขาขับกันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ยนะครับ ความเร็วของคันอื่นนะครับ ที่เขาขับกันนะครับ มันก็แล้วแต่การจราจรนะครับถ้าเราไปขับที่เพื่อนๆเขาขับรถที่มีความเร็วหน่อย เราก็ต้องพยายามเพิ่มความเร็วให้ทันรถคันอื่นด้วยนะครับ วิธีการขับรถนะครับ ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยนะครับ
สนามกีฬาเปตองบ้านป้าทอนหมู่ที่เจ็ด
เวลาเพื่อนๆขับรถนะครับ
สิบสองนาฬิกา
เวลาเพื่อนๆขับรถนะครับ บนถนนแถวละแวกบ้านนะครับ แถวหมู่บ้านนี้นะครับ ก็ลองเพิ่มความเร็วนะครับจากที่เคยวิ่ง ยี่สิบ สามสิบอ่ะก็ลองเพิ่มเป็น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ดูครับ อย่างตอนนี้นะครับผมวิ่งอยู่ที่ราวๆหกสิบนะครับก็วิ่งไปเรื่อยๆครับนะครับ พยายามคีปความเร็วหกสิบไว้เรื่อยๆครับนะครับวิ่งค้างๆไว้อย่างนี้ครับค้างไปเรื่อยๆนะนะครับความเร็วเราก็วิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับให้เราชินความเร็วนะครับถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่แบบไม่กล้าเลยนะ ไม่กล้าขับรถความเร็วมากๆเนี่ยก็ลองวิ่งที่ห้าสิบ หกสิบดูครับขับไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเราเริ่มชินทางแล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มชินกับพวงมาลัยรถแล้ว เราเริ่มเรารู้สึกว่าเริ่มชินกับความเร็วของรถแล้วนะครับก็ ก็ค่อยเพิ่มความเร็วไปทีละนิดทีละนิดนะนะครับ เวลาขับรถเนี่ยก็ต้องอาศัยความชินความคุ้นชินความเคยชินนะครับ ความที่เราขับบ่อยๆนะครับออกมาขับนะครับ เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเรารู้สึกว่าเราถนัดเริ่มชินแล้วเราก็ จะได้ขับรถดีขึ้นนะครับ เมื่อขับรถดีขึ้น เราก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยขับรถได้ ปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ขับรถได้ดีมากขึ้นนะครับ เวลาเพื่อนๆขับรถนะครับ ลองสังเกตดูครับว่า มีคันข้างหลังมาจี้ท้ายไหม เหลือบมองกระจกมองข้างมองหลังนะครับ ดูดีๆครับนะครับ ดูกระจกมองข้างครับว่ามีรถมาจี้ด้านหลังไหมนะครับ มีเขากระดกไฟใส่เราไหมเขาบีบแตรใส่เราไหมนะครับ ก็ ดูดีๆครับ มีสตินะครับ เขาบีบแตรก็ไม่ต้องไปตระหนกตกใจนะนะครับ เราก็พยายามเร่งความเร็วขึ้นสักนิดนึงนะครับ ลองลองเอาเท่าที่เรารู้สึกว่าเราทำได้นะครับ แต่ว่าทุกอย่างบนอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยนะนะครับ ก็ฝากเพื่อนไว้เป็นแนวทางนะข้อแรกครับผมนะครับ ก็คือพยายามครับผม พยายามขับรถนะครับ พยายามขับรถ พยายามขับรถให้มีความเร็วเท่ากับเพื่อนๆที่เขาขับกันอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ชินก็พยายามขับรถแถวละแวกบ้านให้ชินก่อน แล้วค่อยออกมาฝึกถนนด้านนอกนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางครับผม ต่อไปครับข้อสองนะเดี๋ยวเรามาดูข้อสองครับ สำหรับข้อสองนะครับ มือใหม่เป็นกันเยอะครับนะครับ เวลาวิ่ง ทางด่วน เวลาวิ่งทางต่างจังหวัดนะครับ ถนนสองเลนสามเลนสี่เลนนะครับ ก็จะไปขับแช่ขวากันนะครับ เพราะว่า เลนขวาเนี่ยมันว่างครับ ก็เลยคิดว่ามันปลอดภัยนะครับ ก็คิดว่าเลนขวามันว่างแล้วด้านหน้า ถ้าเกิดเขามีเบรกฉุกเฉินเราก็จะได้หลบทันนะครับ เพื่อนๆคิดผิดมาครับนะครับ ขับรถเราเราเป็นมือใหม่ เราขับเลนกลางครับ อย่าไปแช่ขวาครับ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคน เริ่มต้นสอนแบบนี้นะนะครับ ขับช้าแล้วไปแช่ขวานะครับ มันไปกีดขวางการจราจรของเพื่อนๆครับนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับจำไว้เลยนะครับว่าเลนขวาสุดมีไว้แซง มีไว้ทำความเร็วครับนะครับ เมื่อเราขับแซงไปแล้วปุ๊บเราก็เข้าเลนกลางครับ ถ้าเราขับช้าขับโดยปกติเลย ก็วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆครับ ถ้าขับใหม่ๆแรกๆเลยออกถนนไม่กล้าขับเร็ว ก็วิ่งเลนซ้ายไปครับนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับนะครับ ไม่มีใครว่าเลย ไม่มีใครว่าเลยครับ ถ้าเราวิ่งเลนกลางเลนซ้ายแล้วช้านะครับ แต่ว่าก็อย่าช้ามากเกินไปนะนะครับ เดี๋ยว มันก็ต้องดูการจราจรบน ช่วงนั้นนั้นด้วยนะครับ ถ้ามันรถติดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะนะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับ เราวิ่งด้วยความเร็วของเราไม่เยอะนะครับ เราก็วิ่งเลนกลางไปนะครับ ถ้าเราวิ่งพอแข็งอพอที่จะเริ่มเป็นนะ ก็ลองเริ่มหัดแซงนะครับ แซงเลนขวาเลนซ้ายดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ขับรถพอได้แล้วนะครับ เริ่มเป็นแล้วนะครับ วิ่งประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาวิ่งเลนกลางได้นะนะครับเนี่ยครับอย่างตอนนี้นะครับผมวิ่งอยู่ราวๆประมาณแปดสิบนะครับก็วิ่งเลนกลางนะครับวิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับมือใหม่ส่วนใหญ่ที่ไปแช่ขวาก็เพราะว่า ฝั่งขวาเนี่ยรถมันโล่งนะครับเลนขวาโล่งเลยนะครับ แล้วก็เลยเฮ้ยถ้าเลนขวาโล่งแล้วเราไปขับเลนขวาดีกว่าปลอดภัยดีมั่นใจดีนะครับ เพื่อนๆคิดผิดนะนะครับ เลนขวาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีรถที่เขาวิ่งด้วยความเร็วนะครับ อ่านะครับเขาจะทำความเร็วนะครับไม่ว่ารถอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะวิ่งพอเราไปแช่ขวานะครับมันไปมันไปบังเขานะครับมันไปช้าเราไปช้านะครับ เขาก็ต้องเบรกถ้าเขาเบรกก็สมมติว่าด้านหลังตามมาคันสี่คันห้าคัน ก็เกิดการชนท้ายกันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราคนเดียวที่ไปขับช้านะครับ มีผลนะครับเพื่อนๆครับอันตรายครับนะครับ ดังนั้นฝากเพื่อนๆมือใหม่ไว้นะครับเวลาขับรถนะครับเราขับไม่เร็วแล้วก็วิ่งเลนกลางไปนะครับ วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆฝึกสมาธิฝึกการคุมรถนะครับให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับไม่ต้องไปยุ่งฝั่งขวาเลย ถ้าเราขับรถคล่องแล้วนะครับเริ่มเก่งแล้วเริ่มคุมรถได้แล้วจะไปฝึกการแซงฝั่งขวาอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะนะครับแต่เมื่อแซงแล้วเราก็ต้องหาจังหวะเข้ามาอยู่เลนกลางอยู่ดีนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับเวลาเพื่อนๆขับรถนะครับอย่าไปแช่ขวาครับ พี่ตั้มครับแล้วมันมันแช่ขวาจริงๆไม่ได้เหรอ การแช่ขวาจริงๆได้ครับนะครับแต่กรณีที่จะแช่ขวาได้คือ รถเต็มทุกเลนครับ รถติดทั้งสี่เลนเลยอันนี้แช่ขวาได้ครับไม่มีปัญหาเพราะว่า มันไม่มีพื้นที่ให้ทำรถเร็วนะครับแต่ถ้าเลนซ้ายว่างเลนกลางว่างนะแล้วเราไปแช่ขวาอันนี้ครับผิดมหันต์เลยครับนะครับแล้วก็ดูดูความเร็วนะครับกฎหมายใหม่ก็จะมีออกมาว่าเลนขวาสุดเนี่ยความเร็วสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบความเร็วต่ำสุดหนึ่งร้อยเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับว่า ถ้าเราไปแช่ขวาเราก็ต้องวิ่งวิ่งด้วยความเร็ว นะไม่ใช่ว่าไปขับ หกสิบ เจ็ดสิบแล้วไปอยู่เลนขวาสุดอันนี้อันตรายด้วยผิดกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เพื่อนๆคนอื่นที่เขาขับรถเนี่ยเกิดอาการหมั่นไส้ด้วยนะนะครับก็อาจจะมาแกล้งเราทำร้ายเราได้นะนะครับ ก็ฝากมือใหม่ไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับเวลาเพื่อนๆขับรถนะนะครับถ้าเพื่อนๆขับช้าเข้าไปอยู่เลนกลางเลนซ้ายได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆนะอาจจะเผลอทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอาจจะทำโดยที่ไม่เจตนาก็ลองจับสังเกตตัวเองดูแล้วกันนะครับจะไปแช่ขวานะนะครับเดี๋ยวเขาด่าถึงบุพการีเลยนะนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางครับ อ่ะนะครับ ข้อต่อมาครับข้อที่สามครับนะครับ อันนี้ร้ายแรงมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะนะครับ คือการเปลี่ยนเลนโดยที่เพื่อนๆไม่ส่งสัญญาณแจ้งเพื่อนๆคนอื่นนะครับ การเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับอันตรายครับนะครับเพราะว่าคนที่ขับรถเป็นส่วนใหญ่เขาก็จะมองด้านหน้านะครับมองไกลนะครับ มองไกลมองด้านหน้าประเมินสถานการณ์ขับรถว่าด้านหน้า เขาจะขับไปยังไงด้านหน้ามีรถเบรกไหมมีอะไรไหมนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ขับรถไปแล้วไม่เปิดสัญญาณจะเปลี่ยนเลนแล้วไม่เปิดสัญญาณบอกเพื่อนนะครับเขาก็ไม่คิดว่าคุณจะเปลี่ยนเลน พอคุณเปลี่ยนเลนกระทันหันมันก็ทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุอันตรายเกิดรถชนขึ้นมานะครับดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะขับรถเพื่อนๆต้องตรวจสอบนะครับการใช้งานอุปกรณ์ของรถตัวเองก่อนนะครับ ถ้าเป็นรถ ทั่วไปนะครับรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ การเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แต่ถ้าเป็นรถ ยุโรปนะครับแล้วก็รถจีนนะครับ บางรุ่นนะครับก้านไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆต้องดูดีๆครับว่ารถของเพื่อนๆเนี่ยก้านไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ลองดูครับนะครับก้านไฟเลี้ยวนะครับบางรุ่นนะครับกดนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดนะครับมันจะมีสองแบบนะเพื่อนๆก็ต้องลองดูนะครับอย่างแรกคือกดลงนิดเดียวนะครับมันจะกระพริบให้สามครั้งลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะผมแตะไฟเลี้ยวนะปึ๊บอ่ะ ปึ๊บหนึ่งสองสามแล้วมันก็จะหยุดนะครับมือผมไม่ได้กดนะนะครับอันนี้คือ แล้วแต่รุ่นนะแล้วแต่รุ่นเพื่อนๆต้องไปดูรถตัวเองนะครับ เอ่อ ถ้าจะเปิดไฟเลี้ยวค้างนะครับก็กดลงเลยนะครับกดจนสุดเลยนะครับแล้วมันก็จะเลี้ยวค้างนะอันนี้ก็แล้วแต่รถเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆต้องไปดูเองนะครับไฟเลี้ยวบางคันมีสอง step ไฟเลี้ยวบางคันมี step เดียวก็คือกดลงสุด อ่ากดขึ้นสุดนะครับลงเลี้ยวขวากดลงสุดเลี้ยวซ้ายกดขึ้นสุดอ่าอันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับแต่ถ้าบางรุ่นนะครับเราแตะเบาๆปุ๊บมันก็จะกระพริบให้สองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่รุ่นนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูของรถของเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่ามีไหมถ้าถ้าเราก็ต้องเรียนรู้รถการใช้งานของรถตัวเองนะนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆจะเลี้ยว จะเปลี่ยนเลนจะแซงนะครับจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่บนถนนได้รู้ได้ทราบ บอก status ตัวเองนะครับบอกเพื่อนๆคนอื่นว่าเราต้องการทำอะไรให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ได้ทราบเขาจะได้เตรียมตัวทันไม่ใช่จะไปแล้วก็เลี้ยวเลยนะครับเราจะเลี้ยวเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวแต่เนิ่นๆนะครับ เปิดไฟเลี้ยวให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ว่าเราต้องการจะเลี้ยว เลี้ยวไปไหนทำอะไรนะครับเพื่อนๆด้านหลังเขาก็จะได้ชะลอได้รู้ว่าอ๋อคันข้างหน้าเขาจะไฟเลี้ยวนะอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะได้รู้นะนะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับลดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีนะครับ สัญญาณไฟเลี้ยวนี่สำคัญเลยนะครับผมเห็นมือใหม่หลายคนนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ยอมเปิดกันนะครับจะเลี้ยวก็เลี้ยวเลยนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับฝากเพื่อนๆนำไปฝึกด้วยนะอันนี้เป็น เป็น skill ที่ต้องฝึกเลยครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับ นะครับจะเปลี่ยนเลนนะครับมองกระจกมองข้างนะครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับนี่กดสุดปุ๊บมันก็จะกระพริบค้างนะครับ อ่านะครับพอเปลี่ยนเปลี่ยนเข้ามาแล้วใช่ไหมครับเราก็ปุ๊บอ่ายกเลิกครับนะครับเราก็ขับตรงไปนะครับขับตรงไปเราจะกลับเข้ามาอยู่เลนซ้ายนะครับ รถเราเลยนะครับมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถสำคัญนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วก็ขับเข้ามาอยู่ในเลนกลางนะครับ เปิดไฟเลี้ยวเป็น skill ต้องฝึกกันนะครับ ต่อมา อ่าต่อมาครับ ข้อผิดพลาดต่อมาคือขับปาดหน้าคนอื่นนะครับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ขับรถนะครับ ขับปาดหน้าคนอื่นโดยที่ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ส่วนใหญ่ขับปาดหน้าคนอื่นโดยไม่รู้ตัวนะครับ โดยไม่ตั้งใจนะครับ เอาละเรายังไม่ชินรถ เรายังไม่คุ้นรถนะครับ เป็นเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินรถ เราก็เลยขับปาดหน้า ขับไปเลย วัดดวงห้าสิบห้าสิบชนก็ชนนะครับ ไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ อันตรายผมบอกเลยนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆนะครับ ขับรถปาดหน้าคนอื่น เป็นเพราะว่าเพื่อนๆไม่ชินในการมองกระจกมองข้างนะครับ ไม่ชินในการมองกระจกมองหลังนะครับ ไม่ชินการกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับนะครับ เพื่อนๆต้องฝึกนะครับ อันนี้เป็น skill ที่ต้องฝึกครับนะครับ พี่ตั้มครับทำไมเราต้องมองกระจกมองข้างด้วยครับ ไปก็ไปเลยสิครับนะครับ อันตรายนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ถ้ารถที่เข้ามาเร็วๆนะครับ รถที่เข้ามาเร็วๆเราไม่มองด้านหลังนะครับ เราออกไปเลยปุ๊บนะครับเขาเบรกไม่ทันนะนะครับเขาเบรกไม่ทันเขาอาจจะชนท้ายเราได้นะนะครับ อันตรายครับผมบอกเลยนะครับ ถ้ารถยิ่งมีความเร็วอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเราวิ่งบนทางด่วน วิ่งบนทางมอเตอร์เวย์นะครับ เราวิ่งมาปุ๊บนะครับ แล้วเราเราบอกวิ่งเลนขวาว่างออกเลยปุ๊บนะครับโดนชนตูดครับ บอกเลยครับ เราไม่มองกระจกมองข้างนะครับ โดนชนตูดจริงๆนะครับ โดนชนท้ายเลยครับ อันตรายครับนะครับ จะเลี้ยวเข้าซ่งเข้าซอยเนี่ย ก็ต้องมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่ามีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหม มีรถวิ่งตามหลังมาไหมนะครับ รถเขาวิ่งมาด้วยความเร็วไหมเขาจะเข้าซ้ายเราไหมนะครับ เราต้องดูครับ มีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์วิ่งมาไหมนะครับ ถ้าเราไม่ดูปุ๊บโดนชนนะครับ โดนชนท้ายเกิดอุบัติเหตุนะครับ เสียเงินเสียทองเสียเวลานะ อันนี้ก็เป็น skill ที่เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ต้องฝึกนะครับ การมองกระจกมองข้างนะครับสำคัญมากครับ จะเลี้ยวมองกระจกมองข้างนะครับ จะแซงมองกระจกมองข้างครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาขับรถนะครับ จะไม่ค่อยชอบมองกระจกมองข้างครับนะครับ เพราะอ่ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเลนขวาว่างด้านหน้าขับแซงไปแล้ว อุ้ยเลนขวาเขามันว่างแล้ว เราอยากไปเลนขวาบ้าง ด้านหน้ามีรถสิบล้ออันตรายออกไปนะครับ ไม่ดูปุ๊บนะครับโดนชนท้ายนะครับนี่ครับโดนชนท้ายนะผมบอกเลยนะครับ ขับออกไปไม่ดูนะครับ อันตรายครับ สิ่งสำคัญเลยครับ แล้วไปปาดหน้าคนอื่นคนอื่นเขาเบรกแล้วรถสะบัดนะครับ ลงข้างทางไป เราก็ขับไปเฉยไม่รู้สึกอะไรนะครับ แต่ทำให้คนอื่น อาจจะเสียชีวิต อาจจะพิการอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ต้องระวังครับนะครับ การแซงเปลี่ยนเลนด้านหน้าสิบมีสิบล้อนะครับ เราจะแซงใช่ไหมครับ เราดูฝั่งขวามีรถมานะครับ เราแตะเบรกครับ เราจะออกไปนะครับ ถ้าเราออกไปอาจจะโดนชนตูดได้นะครับ เราก็แตะเบรกให้ช้าครับ ให้เข้าไปก่อน นะครับ เรามองกระจกมองข้างนะครับ พอเข้าไปปุ๊บเรามองไม่มีรถมาปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวขวาแซงออกมาครับนะครับ แล้วปิดไฟเลี้ยวครับนะครับ เราก็หันตามองว่าเราเลยมา แล้วก็มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ เห็นหน้ารถเต็มคันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ แล้วเข้ามาในเลนครับ เมื่อเข้ามาในเลนแล้วปิดไฟเลี้ยวครับ อ่านะครับ เพื่อนๆต้องฝึกครับนะครับ ต้องฝึกนะ การมองกระจกมองข้างนี่สำคัญครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ฝึกนะครับ ก็อาจจะทำให้เรา มือใหม่ ไปทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุ หรือเราก็เป็นส่วนหนึ่งในอุบัติเหตุด้วยนะครับ อาจจะเกิดรถชนชนท้าย รถชนเราเราไปชนเขานะครับ เราไปขวางการจราจรเขาเราไปปาดหน้าเขานะครับกระชั้นชิดนะครับ เพราะเราไม่มองกระจกมองข้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ มือใหม่นะครับ ต้องฝึกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อ่านะครับ ต่อไปครับไปดูข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายจะเป็นอะไรนะครับ ไปดูครับ อ่ะนะครับ เราไปถึงข้อสุดท้ายกันแล้วครับ ข้อที่ห้าครับนะครับ ข้อที่ห้านะครับก็คือการมองไกลครับนะครับ ทักษะนี้เพื่อนๆมือใหม่ ส่วนใหญ่ยังไม่รู้นะครับ ก็จะฝึกการใช้อุปกรณ์ ฝึกการมองกระจกมองข้างนะครับ ฝึกการเหยียบคันเร่งนะครับ แต่อีก skill หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆต้องฝึกนั่นก็คือการมองไกลครับนะครับ การมองไกลพี่ตั้มครับการมองไกลนี่มันมันเป็นยังไงครับนะครับ ข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงบ้างครับนะครับ การมองไกลนะครับ มันจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เวลาเพื่อนๆขับรถนะครับ เรา มองไกลเนี่ย มันจะช่วยให้เพื่อนๆคาดคะเนเหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะครับ ด้านหน้ามีทางบีบนะครับ ถ้าเราไม่เออเหลยลอยชาย เราก็จะรู้ว่าอ๋อด้านหน้าเป็นทางบีบนะนะครับ เราก็จะเตรียมตัวทันนะครับ เราก็จะเบรกชะลอรถได้ทันนะครับ ไม่ใช่ขับมาปุ้งแล้วก็ชน barrier ไปนะครับ อันตรายครับนะครับ การมองไกลการคาดคะเนนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เราชะลอรถก่อนนะครับ ชะลอรถช้าๆขับช้าๆก่อนนะครับ แต่ว่าช้านี่ก็คือไม่ได้ว่าช้าเป็นเต่านะนะครับ ช้าในความเร็วที่ การจราจรณขณะนั้นมีอยู่นะครับเขาเบรกเราก็ต้องเบรกตามนะครับ ถ้าเราขับรถไม่แข็งนะครับ เราก็จะเพิ่งไปออกขวานะครับ ก็วิ่งเลนกลางไปก่อน ขับไปความเร็วเรื่อยๆก่อนนะครับ วิ่งห้าสิบนะครับห้าสิบ หกสิบไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อย เพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ การมองไกลนะครับ เรามองไกล เราก็มองว่าเราจะแซงคันข้างหน้าได้ไหมนะครับ มองออกไปปุ๊บนะครับ มองดูว่าด้านหน้าเราแซงได้ไหมนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมอ่าไม่มีนะ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับรถแซงขึ้นไปครับ แซงขึ้นมานะครับ วิ่งตรงไปครับนะครับ ด้านหน้านะครับพี่ใหญ่เขาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ อู้นะครับเราเห็นแล้วอ่าเราก็จะได้เตรียมตัวนะครับชะลอเบรกช้าๆรถลงเนินด้วยนะครับยกคันเร่งนิดนึงอ่าเห็นไหมครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงต่อถ้าเรามองไกลเราก็จะคาดคะเนแล้วก็สามารถ ขับรถแล้วก็เตรียมตัวรับมือได้ทันนะครับ เวลาขับรถนะครับเพื่อนๆครับ การมองไกลนี้ช่วยได้เยอะจริงๆครับนะครับ มองไกล ใช้ได้ทุกกรณี การแซงการยูเทิร์นการขับรถนะครับการขับรถต่างจังหวัดการขับรถ บนทางด่วนนะครับเราสามารถนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ การขับรถนะครับเวลาวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับการมองไกลนะครับ เรามองเราไม่ใช่ว่าแค่มองว่าแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ เลยไปสองคันสามคันอย่างเดียวนะครับ เรามองไปไกลนู่นนะครับดูคาดการณ์นะครับ เพราะว่าเราดูตรงด้านหน้าแล้วนะครับมันไม่มีรถใช่ไหมอ่าเราก็ไม่ต้องสนใจแล้วแล้วก็ดูแค่ด้านข้างซ้ายขวาอย่างเดียวไม่ว่ามีทางแยกไหมมีทางร่วมไหมอ่าไม่มีเราก็มองไปไกลนู่นว่าสถานการณ์ด้านหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราก็ดูดีๆครับนะครับ ยูเทิร์นนะครับเราก็อย่ามองแค่ว่า รถที่วิ่งมาตรงด้านหน้าเนี่ย รถที่วิ่งมาตรงด้านหน้าเนี่ยเราจะวิ่งซ้ายวิ่งขวาได้เราจะออกซ้ายออกขวาได้ไหมอะไรยังไงเราต้องมองเลยออกไปนู่นว่ารถมันขาดตอนไหม รถมันมีช่วงหยุดไหมมีรถคันใหญ่คันยาวเขาวิ่งช้าไหมเราจะเอาช่วงไหนแซงนะครับเราก็ต้องดูไกลๆมองออกไปนะครับ การแซงนะครับ เราไม่ใช่ว่ามองแค่กระจกมองข้างอย่างเดียวเราก็ต้องมองด้านหน้าด้วยว่ามีรถสวนมาไหมถ้าเป็นเลนสวนนะนะครับเราก็ต้องมองไปว่ารถที่วิ่งสวนมามันคันเล็กไหมคันใหญ่ไหมเขาวิ่งมาด้วยความเร็วไหมเราก็ต้องคาดคะเนคาดการณ์นะครับการมองไกลช่วยได้เยอะครับนะครับ เวลาจะเลี้ยวจะแซงนะครับเหตุการณ์ไม่มั่นใจนะครับมองไปด้านหน้านะครับมองไปไกลๆแล้ว พิจารณานะครับแต่ก่อนที่จะมองไกลได้เราต้องมองใกล้ก่อนนะครับมองใกล้ดูซ้ายดูขวาว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ไม่น่าไว้วางใจไหมมีซอยมีแยกมีมอเตอร์ไซค์ไหมนะครับถ้ามั่นใจแล้วว่าไม่มีนะครับเราก็มองไกลอ่าอันนี้ก็คือก่อนที่จะมองไกลเราก็มองใกล้ก่อน มองใกล้จนมั่นใจแล้วก็มองไกลนะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ขับรถได้อย่างปลอดภัยนะครับด้านหน้านะครับเขาเบรกกันนะครับ แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นนะมีคนเปิดไฟเลี้ยวขวาแสดงว่ามีการเบี่ยงเลนมีป้ายมีบอกมีอะไรเราก็ช้าๆครับนะครับเบี่ยงเลนแต่เบรกช้าๆนะครับค่อยไปครับอืม เราก็ต้องขับตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับเราวิ่งเลนซ้ายมานะครับแล้วก็ดูดีๆครับวิ่งเพื่อนๆเขาวิ่งไปเลนไหนแล้วก็ดูดีๆครับอ่า อ่า ขับไปครับ ออกมาปึ๊บ ไปครับนะครับ ตอนนี้เราอยู่เลนขวาสุดนะครับ เลนขวาสุดเพราะว่าถนนมันมีสองเลนนะครับ ด้านหน้าเราก็ดูดีๆครับ ด้านหน้ามีรถใหญ่ขวางอยู่นะครับ แล้วก็มีกระบะตามด้านหลังตามนะครับ เราก็ขับเพื่อนๆไปก่อนนะนะครับ เราอย่าทิ้งห่างนะครับ ตามเพื่อนๆไปครับนะครับ ตามเพื่อนๆไปนะครับ พี่ใหญ่เขาเริ่มเข้าซ้ายแล้วนะครับ แสดงว่ารถด้านหน้าเขาก็จะแซงไปได้ใช่ไหมอ่าแล้วก็ประเมินครับ เราก็เติมคันเร่งไปครับนะครับ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ประมาณหกสิบอ่าเราก็เติมคันเร่งไปครับ เพิ่มความเร็วไปนะครับ เพิ่มความเร็วไปให้เป็นหกสิบ เจ็ดสิบ เป็นแปดสิบอ่าเอาเท่าที่เราคุมรถได้นะนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับอ่าพอได้แปดสิบปุ๊บนะครับ เราก็ขับตามปกติของเรานะครับ แต่ว่าเราจะไม่แช่ขวานะนะครับ เราก็ขับไปก่อนครับนะครับ ดูซิมีรถมาตามหลังไหมอ่าไม่มีครับนะครับ เราจะเข้าเลนซ้ายนะ เราไม่แช่ขวานะครับ เราก็ดูว่าเราเลยหรือยังอ่ะเลยแล้วดูกระจกมองข้างครับ เห็นหน้ารถเต็มคันปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ เปลี่ยนเลนนะครับ เข้ามาอยู่เลนกลางนะครับ แล้วก็ขับตรงไปครับอ่านะครับ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับ ประเมินนะครับ ประเมินมองไกลมองด้านหน้านะครับ ประเมินนะครับ ว่าเราจะเลี้ยวอะไรยังไงไหมนะครับ มีทางร่วมทางแยกอะไรไหมนะครับ ดูด้านหน้าประเมินสถานการณ์ดีๆครับนะครับ ก็นี่แหละครับ เวลาขับรถนะครับ มันต้องใช้ skill ทุกอย่างนะครับ ทั้งการคุมรถ การบอกสัญญาณ การแจ้งเตือนสัญญาณ การมองไกลนะครับ การดูคาดการณ์ข้างหน้านะครับ ดูสถานการณ์นะครับนะครับฝากเพื่อนๆมือใหม่ด้วยครับ ไว้เป็นแนวทางนะ ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับ ห้า ข้ออันตรายนะครับ ที่มือใหม่มักทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ มักทำโดยที่เผลอเลอหรือว่ามักทำโดยที่ไม่ได้เจตนานะครับทำไปโดยไม่ได้มีการฝึกซ้อมนะครับ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆนะครับ ที่อยู่บนถนนใช้รถร่วมกับเราใช้ทางร่วมกับเรานะครับ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ห้า ข้อนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังเป็นอยู่นะครับ ให้รีบฝึกเลยนะครับ ให้รีบฝึกหัด ให้รีบทำนะครับ เพื่อความปลอดภัยของรถเรา เพื่อความปลอดภัยของชีวิตเรานะครับ แล้วก็ชีวิตของเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับอ่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เป็นกันนะครับ หรือว่าเอ่อเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาอ่านนะครับ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงบ้าง อยากรู้ว่าเพื่อนๆทำยังไงบ้าง เจอแบบนี้บ้างหรือเปล่านะ ถ้าเจอก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับ ก็จะเป็นพื้นที่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่ามือเก่าก็ได้นะครับ ที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับที่ขับรถมือใหม่ แล้วยังขับรถไม่เป็นนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถเข้ามาจอยเข้ามาตั้งคำถามเข้ามานะครับ เพื่อโพสต์ถามคำถามว่าตัวเองจะปฏิบัติหรือว่าจะช่วยให้ตัวเองนะครับแก้สถานการณ์อย่างนี้ยังไงได้บ้างนะครับ ก็มีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือกันอยู่นะครับ เราอยู่กันแบบอบอุ่นอยู่กันแบบพี่น้องนะครับ ถ้าอยากจอยเข้ามาก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนก็จะไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ